เฮ้ยพวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
เพราะว่ามิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปัน กลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือดหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิม
เพราะว่าเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน
ช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน
ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน
เธอจะยังสำคัญเสมอ
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่ อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน
แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและนี่ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันจะดี
ขอให้ลูกๆของคุณครูมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังและก็สมปรารถนาทุกประการค่ะ
ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราเอง
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้ทำในสิ่งที่รักค่ะ
ขอให้นักเรียนโชคดี คิดถึงครู กลับมาเยี่ยมครูบ้างนะคะ
โชคดีมีชัย อนาคตสดใสกันทุกคนนะคะ
ครูขอให้ลูกโชคดีได้ไปขึ้นเรือลำใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
มันไม่สำคัญว่าลูกเป็นใคร มันสำคัญที่ว่าลูกอยู่กับใคร
จงใช้ชีวิตให้เหมือนเกม เลือกเซิร์ฟที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แต่อย่าลืมว่าเซิร์ฟนี้ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องใช้ชีวิตด้วยพลังบวกเสมอค่ะ
ขอบคุณทุกช่วงเวลาดีๆ ที่มีให้แก่กัน ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคนได้ใช้เส้นทางของชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จ อย่าลืมคิดถึงกันบ้าง โชคดีทุกคนค่ะ
ไม่ว่าจะเจอในอนาคตจะสุขหรือทุกข์ ก็ขอให้มีความสุขและรอยยิ้มเสมอไป ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
ขอให้โชคดีนะครับนะ ขอให้เราจบไปมีความสุข มีงานการที่เราชอบที่เราทำนะครับนะ วางแผนเพื่ออนาคตไว้แล้วนะครับ
ยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนเดินทางตามเส้นทางที่นักเรียนเลือก และมีความสุข และก็ขอให้เอาชีวิตรอดได้ทุกสถานการณ์
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องรู้จักตัวเราเอง คิดดีพูดดีทำดี แล้วชีวิตเราก็จะมีความสุข
ชีวิตนี้ก็เหมือนการเดินทางนะครับ วันนี้เราเจอกันและเราก็จากกันแล้ว ขอให้สถานีต่อไปนักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ
ขอให้นักเรียนทุกคนมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ชัดเจน ให้เอาอุปสรรคมาเป็นยาชูกำลังเพื่อผลักดันให้เราไปสู่เป้าหมายค่ะ
ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีอนาคตที่ก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ครูขอให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมนะครับนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีครับ
จบแล้วอย่าเพิ่งจากบางหินไปไหนนะ
จงใช้ชีวิตให้มีความสุข และพร้อมที่จะเติบโตกับทุกการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะ
ลูกๆนักเรียนทุกคนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน และจงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตงอกงามได้ แม้ในดินที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายวันนี้ คือขอให้ทุกคนศรัทธาในตัวเอง แล้วก็สร้างพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆและอย่าลืมส่งต่อให้คนอื่นนะคะ
ประตูแห่งความรัก ประตูแห่งความห่วงใย ประตูแห่งประสบการณ์ในรั้วฟ้าขาวได้ปิดตัวลงแล้ว หลังจากนี้จงใช้ความรู้ที่ได้ เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันในการดำเนินชีวิต ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ขอให้โชคดีครับ
ยินดีกับความสำเร็จของเด็กๆทุกคนในวันนี้นะคะผอ.ก็ขอให้เด็กๆ มุ่งมั่นตั้งใจเล่าเรียนในชั้นที่สูงขึ้น อนาคตของชาติฝากไว้ที่มือของเด็กๆ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบายค่ะ